สี่ห้าหก Channel สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกซาแนวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย เอ เอ็ม บี เก้าเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไอ้ก็มาเล่นเก็บอันสมุดหนังสืออียิปต์เนาะครับพี่น้องเนาะอาทุนจองหมื่นนะครับเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet หนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่ เจ็ดพันห้าร้อย ลุยครับผม งะ อันดับเรียกก็สวัสดียามมื้อเลี้ยงเนาะครับเนาะมาครับผม ก็วังหันนี่ก็ไปเจงเกมเทพเจ้าขี้ข้านมานะครับก็มาทั้งเกมไอ้นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย สมุดหนังสืออียิปต์นะครับผมนะ <laughs> อ่ะเรียกไปที่สิบสองสปินคูณห้าแล้วกันนะครับมา ก็เลือกเดินสายกลางครับผมกลางๆกำลังพอดี ไม่เสี่ยงมากนะครับผมนะ เตรียมทุนมาสองไม้นะครับสองหมื่น วังหันนี่ก็เจ๊งไปแล้วล่ะ ก็ไปแตกค่าย พี พี มานะครับค่าย PG ก็เอาไปกินจ้อยนะครับวังหันนี่โอ้ย อ่ะมาดูหนังสืออียิปต์แล้วกันนะครับช่วงนี้ก็เล่นบ่อยหน่อยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็กระแสเขาก็เริ่มมาเนี่ยเกมสมุดหนังสืออียิปต์เนาะ ก็เร็วๆนี่เดี๋ยวจัดกิจกรรมให้ครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกลับมาจากต่างประเทศก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวบินกลับมาก่อนนะครับเดี๋ยวมาจัดให้ครับพี่น้องเอ๋ย <laughs> เอาละครับผมคูณหกรอเต็มเคียงขวาเน้นๆหน่อยเถิด โอ้ยเปิดหัวมากับของงามๆเนี่ยอย่าบอกว่าจบสามร้อยเด้อบัดแล้วบัดแล้วบัดแล้วบักก็ไปแล้วครับผมนะ มีต่อมมีเตียนมือโอ้สันสันสัน เว้ยเอาได้หาร้อยเจ็ดสิบแล้วครับพี่น้องย่างหน่อยย่างขี่ไล่ก็ได้ อ่ะคูณเจ็ดครับผม คูณเจ็ดแล้วไงกับเป๊ะ คูณเจ็ดแล้วไงก็เป๊ะเอานี่เดี๋ยวกับเป๊ะ อ่ะตัวคุณก็เริ่มหลายขึ้นนะสั้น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  โอ้ยหน่อยปิดตามุมเลี้ยงมาเนาะสมุดหนังสืออียิปต์ข่อยเนี่ย ก็เครดิตฟรีก็พยายามหาให้อยู่เรื่อยๆนะครับผมนะถ้าได้ถ้าพอแล้วนะครับก็จะเอามาแจกให้ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ บอกกักบอกกักนะครับ อ่ะคุณสิบเอ็ดรอเต็มเคียงครับผมขอหนักๆเน้นๆแบบแตกกระจัดกระจายนะครับแบบบึมบั่มเวอร์วังอลังการโอ้ยเรียบร้อยดีครับพี่น้องเอ้ย อ่ะครับผมเปิดแรกแขกหมันนะครับเกลือเน้นๆไปหนึ่งทีนะครับอันนี้มันสมุดเกลือนะครับผมนะ <laughs> อีหยังวะ อ่ะซ้ำไก่เหงาละกันเนาะ อีกเจ็ดพันห้า ไปครับผมเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกสักทีนะครับผมนะ เอาให้อักเสบไปเลยนะครับมาได้หา scatter บาทที่นี่ อืม ขอเนียนๆหน่อยเถอะ อ่ะเลือกไปที่สิบสองคูณห้าเหมือนเดิมนะครับผมนะ แตกไม่แตกก็ให้มันรู้ไปนะครับผม อ่ะจาก สองหมื่น ก็เหลืออยู่ หกพัน นี่แหละครับพี่น้อง ตามมุมเลี่ยงมาเนาะ บัวคลิปได้คลิปเสียลงให้เบิ้งเบิดครับพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ได้เลือกคลิปแล้วนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็เจ็บคอเนี่ยแหละครับผมก็คออักเสบนะครับกินเหล้าหลายพวด อันนี้มันเหล้ากินคนนะครับ เฮ้ยอย่าบอกว่าเจ๊งอีกเด้อเทียด เออเป๊ะอ่าปอปอเป๊ะเป๊ะไปก่อนนะครับสัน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 นะครับผม ช่วงนี้ PG นะครับผมบอกว่าไม่ใช่ PG นะครับมันเป็นค่ายเกลือนะครับผมนะมันเป็นค่ายเค็มนะครับว่า เอฟ ซี เขาตั้งชื่อ <laughs> ครับผม อ่ะอยากเบิ่งเกมใดอยากเกมไหนก็คอมเมนต์บอกข่อยได้เด้อนะครับผมจะได้เห็นให้เบิ่งเนาะ ก็อ่านอยู่เรื่อยๆครับผมคอมเมนต์ก็ได้นะครับอ่านตลอดครับพี่น้อง โอ้ย บางคนก็บอกให้กลับไปทำวิดีโอแนวเดิมนะครับก็หน้าปกมันหายครับพี่น้องเอ้ยเฮ้ยบางทีก็เอฟก็สครับผมมาแล้วมาแล้วนะครับขวัญเอ้ยขวัญมาเออ เอาจากบังเนี่ยทัวรอมาโดนแล้วนะครับบังก็ใบนะครับมีต่อมมีเตียนไม่เอ่ยเอาใบก็บังก็ใบนะครับเอาไหลต่อเนื่องนะครับไหลต่อเนื่องเว้ยเรียบร้อยเลยนะครับผมรางวัลแบบเบิ่มเบิ่มมานะครับเอาบางนี่ก็ซูเปอร์กับข้าวครับกับข้าวสวยงามอืม ยังไม่ได้จักสี่เมียนะครับผมนะ เอา ก็มีท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าภาพมันน้อยนะครับผมนะก็ น้อยแต่เจ้าเลยหน้าจอข่อยใหญ่เนาะ <laughs> เออข่อยก็ว่าหน้าเออปักเข้าไปนะครับผม เนี่ยครับผมเวลามันแตกมันก็แตกจากสีเลยนะครับเฮ้ยต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกับบักเข้าไปนะครับเอาละครับผมจังหวะนี้วายแตกได้ไซส์ต่อเนื่องอยู่นะครับได้ตัว เอ มานั่นเด็ดเนียนๆเลยครับพี่น้องเอฟก็สครับผมเอาวายแตกได้ไซส์อยู่นะครับจังหวะนี้ต่อเนื่องเน้นๆนะครับเอฟก็สครับผมอุ้ยบังนี่บังไงเลยครับพี่น้องเอ้ยคูณก้อนหนักๆเน้นๆนะครับผมเว้ยเรียบร้อยเลยนะครับผมในรางวัลแบบเบิ่มๆเลยนะครับผมเอาบังนี่ก็ซูเปอร์กับข้าวครับกับข้าวเออ เนียนๆพี่น้องเอ้ย เอาตอนนี้ก็ฟาดไปสี่ร้อยแปดสิบเท่าใบก็บักเข้าใบนะครับผมเออ เริ่มมีเสียงครับผมเริ่มเสียงดังได้แตกก็ได้ ถ้าบ่แตกนี่เงียบกริบเลยครับผม เฮ้ยบักกะไบนะครับเอาคูณก็ไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับผมไปกับบักกะไบนะครับเอาตีล่าเอาตีล่าไปกับบักกะไบนะครับเอาตีล่าพูดเนี่ย <laughs> เรียบร้อยนะครับผมสกิดเล็กสกิดน้อยก็แตกนะครับเอาบางนี่ก็รางวัลก้อนตัวเป็นหนึ่งทีนะครับ ก็ผม ผมว่าภาพจังสี่มันก็ดีนะครับพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ โทรศัพท์เป็น หน้าปกคลิปมันหายข่อยเลยบ่อยากเฮ็ดนะครับก็เลยแบบเออเฮ็ดเป็นจังซี่เนาะก็ปัดเข้าไปซะแล้วนะครับผมนะ เอาเป็นว่าเอาภาพจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ยก็ ถ้าเบิ่งในหน้าจอใน iPad เบิ่งในโทรทัศน์ก็สิโตใหญ่อยู่ครับพี่น้อง <laughs> อีหลีเด้อ แต่ถ้าเบิ่งในโทรศัพท์หน้าจอน้อยๆก็ ก็สิโตน้อยกันแล้วนะครับผมก็แล้วแต่หน้าจอคนแล้วเนาะอ่ะโอเคนะครับผมนะสมุดหนังสืออียิปต์นะครับจบไปที่ห้าร้อยสามสิบกว่าเท่านะครับผมขวัญเอ้ยขวัญมานะครับในที่สุดก็แตกจนได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันสมุดหนังสืออียิปต์นะครับพี่น้องเนาะอ่ะทุนสองหมื่นนะครับก็ได้กำไรมาสามหมื่นเกือบสี่หมื่นแหละครับพี่น้องเอ้ยฟุกขี้แก่ปวดแตกห้าร้อยกว่าเท่านะครับผมนะขวัญเอ้ยขวัญมานะครับไปเดี๋ยวเข้าไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายกันครับผมป้าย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 